ผมได้รับสายจากพี่ชายผมคนหนึ่งแถวบ้านผมเนี่ยมีร้านอาหารเหนืออร่อยอยู่ร้านหนึ่ง
ลาบหมูคั่ว ลำ
น้ำพริกหนุ่มครับ
ปีแกงปี
ใช่ครับ ข้าวเหนียวมากไก่ที่ลำปางเลยลำปางได้นะ ผมเนี่ยชอบกินอาหารเหนือมากแต่ว่ามาใช้ชีวิตในกรุงเทพเนี่ยมันหายากเหลือเกิน ไม่ใช่ว่ามันไม่อร่อยนะแต่ว่ามันแบบมันไม่ถึงอ่ะอาจจะด้วยว่าของบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ครบผมได้รับสายจากพี่ชายผมคนหนึ่งบอกว่าแถวบ้านผมเนี่ยมีร้านอาหารเหนืออร่อยอยู่ร้านหนึ่งร้านนี้ชื่อร้านประตูเวียงนะครับเดี๋ยวไปดูว่าอร่อยไหมหน้าตาอาหารเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปกินนี่แปลกไปเลยฉีกเลยปกตินั่งอยู่ในสตูทำเพลงวันนี้เดี๋ยวพาไปกินอาหารเหนือเลยนี่คุณเคยไปกินไหมฮะ
เคยอาหารเหนือ
เป็นไงเป็นไง
เอาไม่เล่นมุกเหรอไม่แบบภาคเหนืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ตัวเองบอกเคยอาหารเหนือแล้วเขาจะเล่นยังไง
ไม่ใช่ก็บอกว่าเคย
โอเคเอาใหม่5 4 3 2คุณเคยกินไหม
เคย
อาหารเหนือเหรอ
ใช่
ไปเราไปร้านประตูเวียงกันดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยลาบของ ทางเหนือมันต้องใส่เลือดด้วยไม่ว่าจะเป็นลาบสุกหรือลาบดิบนะครับเขาก็จะเอามาคลุกคือให้มันมีสีมี แดงๆอ่ะให้มันน่ากินอะไรเงี้ยเวลาคั่วเนี่ยมันก็จะแบบดำๆหน่อย แต่ที่กรุงเทพเนี่ยผมยังไม่เคยเจอ ที่ร้านไหนที่เขามีเลือด ใส่เลยเพราะว่าแถวเนี้ยเขาไม่ขายเลือดเป็นลิ่มกันจริงๆต้องใส่เป็นลิ่มเลือดนะครับ วันนี้เราจะไปดูว่าที่เนี่ยเขามีไหมสมมุติว่าถ้าไม่มีก็ไปดูรสชาติของเขาว่าอร่อยไหมเป็นยังไงไหมแล้วไปดูด้วยว่ามีเมนูอะไร ใครชอบกินอาหารเหนือเนี่ยห้ามพลาดบอกเลยห้ามพลาด อยู่ตรงทางที่จะทะลุไปสุขาภิบาล 5 นะครับ ทางข้างๆตลาดวงศกร ไหนอ๋อนี่ ซ้ายมือ บอกเลยว่าเป็นร้านลับ
ซึ่งเราขับผ่านบ่อยมาก
แต่ไม่เคยรู้เลยไม่ทันสังเกตเลย สวัสดีครับ ร้านจะปิดหรือยังครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
จริงเหรอปกติปิดกี่โมงฮะ
ประมาณ 4-5 โมงเนี่ยค่ะ
อ๋อ
จะเปิดแต่ว่าเปิดเช้าไงคะเปิด
เปิดกี่โมงครับ
8 โมงเช้าค่ะ
พี่เขาบอกว่าเมนูเนี่ยจะอยู่ตามป้ายร้านนะครับคือเดินเข้ามาแล้วชี้ได้เลยนะครับว่า จะเอาอะไรนะครับคือที่นี่เนี่ยคุณแม่เขาจะทำเป็นหม้อๆไว้นะครับก็จะมีอย่างพวกลาบแกงฮังเลหรืออะไรพวกนี้แม่ก็แม่เนี้ยว่าอย่างก็ เนี่ย
พอทักทายกับคุณแม่เจ้าของร้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สั่งอาหารมาเต็มโต๊ะเลยนะครับผมซึ่งอาหารของเราในวันนี้ก็คือ ลาบหมูคั่วครับ แกงขนุนครับ ไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่ม และที่ขาดไม่ได้คือแคบหมูครับ แกงฮังเลครับ น้ำพริกอ่อง ตำขนุนครับ และทีเด็ดของที่นี่นะครับก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวครับโอ้ย
มาครบแล้วครับนี่คือทั้งหมดที่เราจะกินวันนี้นะครับแนะนำก่อนเพราะไม่มีเขานี่ไม่รู้เลยว่ามีร้านนี้อยู่
สุดยอด สวัสดีครับ
นี่คือพี่อัปเปอร์เป็นแรปเปอร์ท่านหนึ่งที่อยู่กลุ่มของ LPMC นะครับ
ครับ
LPMC ก็คือแรปเปอร์ของจังหวัดลำปางอันนี้ LPMC อันนี้ LP อะไรฮะ ช่างมันช่างมันนะครับเหมือนจะคิดไม่ทันนะคือเปิดเป็นคนมักแบบกับข้าวแบบพื้นถิ่นนี่เนี่ย
<laughs> อ่า
ถึงจะมาใจของเมืองแล้วยังของใต้
อ่า
ของอีสานก็อย่างเงี้ยเขากับใครไปกินนี่เนี่ยเขาจะอินกับข้าวแบบอี้มากกว่า
ใช่ใช่ เพราะว่ารสชาติมันถึงเนาะแบบของถิ่นของแต่ละภาคไปนะเนาะ
แม่นแม่น แม่นนะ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 หลายคนอาจจะงงว่าเอาแล้วผมเนี่ยรู้จักกับ LPMC ได้ยังไงคือเรามีงานเพลงร่วมกันนะครับถ้าใครดูช่องน้าหนวดเนี่ยก็คงเห็นแล้วว่าผมไปซ้อนกองในหลายๆจังหวัดก็คือมีอยู่เทปหนึ่งที่ต้องไปถ่ายที่บ้านเกิดตัวเองก็คือลำปางก็เลยได้มีโอกาสทำเพลงร่วมกันชื่อเพลงว่าปีใหม่ปีนี้ถ้าใครอยากฟังก็ไปฟังกันได้ที่ช่องซองโทเปียนะครับรายการเพลงบ้านเรานะครับลองไปฟังกันดูแล้วคุณจะคิดถึงบ้านนี
ครับ ปิกบ้าน่เลย
นี่บ้าน
ใคร
ขับรถไปถึงกรุงเทพแล้วอ่ะ
ฟังเพลงนี่ ปิก
เปิดเพลงนี้ยูเทิร์นอ่ะ
ยูเทิร์นเลยยูเทิร์นปิกบ้านเลย
ตัวเองสั่งอะไรมา
น้ำ เงี้ยว
ชิมเลย
เนี่ยมันต้องใส่นี่ด้วยเนี่ยมันถึงจะครบเครื่องเนี่ย
ต้องใส่อะไรคะเออใส่
เนี่ย
ก็คือจะเค็มๆที่มือตัวเองหน่อย
เป็นไง
มันจะมีแบบเครื่องน้ำพริกอ่ะ
เคยกินน้ำเงี้ยวไหมเคย
เคยที่ตัวเองทำให้กินไง
แล้วอันนี้เหมือนกันไหม
อร่อยกว่าเยอะ
สูตรน้ำพริกคนละสูตรหรือเปล่าประมาณนั้น
อันเนี้ยมันแบบเหมือนเครื่องมันจะแบบกลมกล่อมมันมีรสแบบเครื่องเทศอ่ะ
เครื่องเทศก็ต้องไหว้นะ เครื่อง
ไม่ใช่คนละเทศเครื่องเทศที่มะแขวนมะแด่นอะไรอ่ะ
มาแหละมาแขวน
เออ
มันต้องมีเนาะบ้านเขาเนาะ
Signature ของคนเมืองบ้านเฮาเลยใช่
แต่ว่ารสมันจะนัวๆมันจะไม่ได้แบบแหลมๆอ่ะอร่อยอ่ะอร่อย
จริงๆเนี่ยคาดหวังว่าจะได้กินลาบดิบเนาะ
ครับเสียดายเสียดาย
แม่เปิ่มได้เงี้ยไว้เนี่ย
ใช่ใช่
แม่เปิ่นขายคือคนต่ำนี่กินได้ตัวเองเนี่ย
ใช่กับเขา ใช่
ถ้าเป็นบ้านเขาก็ไปมี
บะหมี่นะครับตอนนี
หัวไปมือนี่เลือด้เต็มอะ
ทั้งซาทั้งลาบนี่น่าจะมาจัดแล้ว
มาไอ้เปิดนี่เปิดเคยมากินยัง
เอ้ยนี่ เคยมาแล้วเคยบ่อยบางทีก็มากินที่ร้านสั่งแก๊บตลอด
จ้า จ้านี่ครับ แกงฮังเลครับ
มันหมูเหรอ
หมู
หมูมดหมูมดครับ
หมูมดกับเรือไก่กันอัน
เออนั่น หานี่มาเนาะ ว่าหมูคั่ว
ผมคนมากเพชรนะครับ
อืม
งอหมดละพริกเพิกนี่นะ
เป็นได้รสชาติ
เป็นไง
โคตรแม่นนะ
คือแม่นเนาะคือรสชาติบ้านเฮาเลยนะ
ใช่วะ คิดถึงบ้านเลยอะ
ฮะ
ถ้าไม่ได้มากไก่ที่ลำปางเลยลำปางใกล้ๆนะ น้ำพริกหนุ่มครับ
ปีแกงปี
นี่คือตำขนุนนะครับก็คือเอาขนุนเนี่ยมาทำเป็นเหมือนน้ำพริก
อืม
ใครชอบอาหารเหนือนะครับ รสชาติแบบลำปางลองมาสัมผัสดู ไม่ควรพลาด original เลยนะครับบอกเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตกินให้อิ่มไปเลยแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันท้ายคลิป อิ่ม ผมเหลือสักอย่าง
ภาษาเหนือคือก๊าซ
กัส
ก๊าซ
ไม่ใช่น้อยๆนะเยอะนะ
เยอะเยอะ
ราคาเนี่ยลาบหมูเนี่ย60 บาทน้ำพริกหนุ่มเนี่ย30ไส้อั่วเนี่ย70 บาทราคานี้หมดเลยประมาณนี้สมมุติว่าคนอยากจะมากินร้านพี่อยากมาชิมฝีมือแม่อย่างเงี้ย
เจ้าของร้านครับ
ที่นี่อยู่ตรงไหนครับพี่
โอเคครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามาจากสุขาภิบาล5ก็คือมาจากทางวัชรพลนี่วิ่งจะมาออกทางหทัยราษฎร์หรือว่าตลาดวงศกรเนี่ยครับ ร้านทางเข้าจะอยู่ตรงข้ามกระศูนย์มิตซูครับ เลี้ยวเข้ามาตรงไก่ย่างไม้มะดันด้านหน้านะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามาทางฝั่งสายใหม่ก็ตรงมาเรื่อยๆ จะไปทางหทัยราษฎร์ครับมันจะอยู่ก่อนถึงแมคโคร มันจะมีเลี้ยวเข้ามาข้างหน้ามันจะเป็นไก่ย่างเขาสวนกวางครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามาในตลาดได้เลยครับ ร้านปิดวันจันทร์ครับ วันอื่นก็เปิดปกติครับ
ปิดทุกวันจันทร์
วันเดียว
ทุกวันจันทร์ครับ
เป็นทุกวันจันทร์
เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เช้าก็ประมาณ8 โมงครับ เย็นก็ประมาณ4 โมงเย็นครับ
อืม
ทำไมคนถึงต้องมากินร้านนี้ครับ
จริงๆเราก็ไม่ได้โปรโมทมากเท่าไหร่แถมยังอยู่ในที่ที่แบบไม่ค่อยมีคนรู้จักด้วยเออ
มุมลับนิดนึงมุมลับนิดนึง
ใช่แต่ว่าโชคดีก็คือเหมือนลูกค้าพอเวลาเขามาทานเสร็จแล้วปุ๊บก็คือเขาแบบไปบอกต่อกันซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยครับก็คือแบบเออเหมือนจะได้ลูกค้าที่แบบอยากทานอาหารแบบรสชาติของเราจริงๆอะไรเงี้ยเออได้เข้ามาอะไรเงี้ยครับ
อืม เหนือเหนือจริงๆ
เออ
เหนือจริง
แม่ลองฝากคนดูลองใครคือเปิ้นมากินนี่อย่าบอกอย่างเปิ้นนี่
เอออยากจะว่าเออ <laughs> ว่าจะได้
โอ้
ๆเออ
ย ถ้าไผ่อยากลองกิน
ถ้าไผ่แวะมาประมาณนี้ครับ
เออถ้าไผอยากจะมาก็ให้มาลองกินแล้วเจ้ากับข้าว
รถ
อ่า
บ้านเฮารสชาติเมืองเมืองเจ้า
อ่า
ล้ำงอนี่ร้านนี้
ลำเจ้า
ล้ำขนาดไหน
ลำขนาดที่ลำปางเจ้า
เอา
ลองมาดูได้ครับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับน้าหนวดด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่าเราจะไปร้านไหนแล้วก็ภาคอะไร
เดี๋ยว
คือจริงๆช่องเราก็จะทำเพลงทำอะไรก็ยังทำอยู่นะครับแต่ว่าเราจะมีคลิปแบบนี้แทรกเข้ามาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับไปเดี๋ยวเจอกันเทปหน้าครับผม